สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 13 มิถุนายน 2566 นะครับ อันนี้เราทำเป็นรูปวงกลมครับ อันนี้เราจะทำเป็นครึ่งวงกลมนะครับ เราจะลองดูเลยว่าทำแบบไหนมันจะดีกว่ากัน นี่จะทำแบบเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ เป็นรูปครึ่งวงกลม กับรูปวงกลมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ให้แฝกเขาโตสักพักนึงก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยหาต้น ที่เป็นผลไม้มาปลูกในวงกลมนี้นะครับ นี่ครับ เราลองครึ่งวงกลมกับวงกลมนะครับ เราต้องลองดูทั้งหลายๆอย่างนะครับ ว่าแบบไหนจะปลูกต้นไม้ดีกว่ากัน โอเคนะครับ นี่เราเนี่ยให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่คือรูปครึ่งวงกลมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ